ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าของอสังหาหลายที่เขามีแนวคิดที่ก้าวไกลมากเลยว่าว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะทำ
ค่ะ
Airbnb เพราะว่าถ้าเขาไม่ศึกษาวันนี้หรือไม่ทำวันนี้เขาก็จะทำได้แต่แค่ปล่อยเช่ารายเดือนเท่านั้น
อือฮึ อืม อืมก็อย่างนี้การให้เช่ารายวันกับการให้เช่ารายเดือนเนี่ยนะคะเงินได้มันอาจจะไม่แตกต่างอ่ะสมมุติว่าให้เช่ารายเดือนเดือนละสี่หมื่นห้าให้เช่ารายวันเนี่ยคุณให้เช่าวันละพันห้าก็สี่หมื่นห้าเท่ากันต่อเดือนถูกไหมคะแต่ประเด็นคือการให้เช่ารายเดือนน่ะเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าคนเช่าของเราซึ่งมีสัญญาติดกับเราเนี่ยเขามีลักษณะการใช้ห้องของคนอื่นยังไงบ้างนะคะแต่การให้เช่าแบบ Airbnb เนี่ยมันมีการหมุนเวียนของผู้คนเข้ามาใช้ในห้องเนี่ยนะคะหลากหลายกันไปบางคนอาจจะนิสัยดีบางคนอาจจะนิสัยไม่ดีแต่ว่าเจ้าของห้องรู้เพราะว่าหลังจากที่คนนึงออกคนนึงเข้าเนี่ยนะคะเขาสามารถจะไปทำความสะอาดเก็บกวาดได้แล้วแม่บ้านชอบมากเพราะอะไรเพราะคนที่มาอยู่นานๆเนี่ยสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะทิ้งของเอาไว้ในตู้เย็นซึ่งแม่บ้านเนี่ยสามารถที่จะเอาไปไปบริโภคต่อได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงานด้วยความอยากทำเออมันก็มันก็ดีทั้งตัวที่เป็นคนให้เช่าเจ้าของทรัพย์แล้วก็ดีทั้งคนที่มาทำงานกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าดียังไงมันต้องลองทำนะจะได้รู้จริงๆว่าดียังไงค่ะ
ครับ สำหรับผู้ที่สนใจในการหารายได้แบบใหม่ในเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อันนี้เป็นโอกาสนะครับที่เราจะสามารถสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับการทำ Airbnb แพลตฟอร์มระดับโลกนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้คุณไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศเรียนเชิญนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่โรงแรมสกายวิวซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ติดกับ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับแล้วเจอกัน